เรามาดูวิธีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ isuzu สามสี่เก้า ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ สองสี่เก้า รุ่น รุ่นสองเอ้ยสามสี่เก้า ครับ รุ่น สามสี่เก้า เดี๋ยวมาดูวิธีเชื่อมบลูทูธให้ดู อันดับแรกเราก็มาที่บลูทูธของเรานะครับ กดเข้าไปปึ๊บ ค้นหามันยังหาไม่เจอนะครับ หายังไม่เจอไฟล์ที่ได้รับ แล้วก็ กดปิดเครื่องกัน กดมาที่บลูทูธนะครับ กดมาที่ช่องช่องบลูทูธ ตรงนี้ บลูทูธออโต้ เดี๋ยวเรามาหาในนี้ครับ อุปกรณ์ที่พบ กดค้นหาอุปกรณ์ บลูทูธออโต้ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ปึ๊บ เชื่อมต่อ ในหน้าจอก็จะขึ้นโอเค ได้แล้วเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิด เปิดเพลงฟังครับ ลองเปิดเพลง อืม ลองค้นหาเพลงกันนะครับ พะวงจิต ปากเซ เดี๋ยวเราลองเปิดดู เสียงขึ้น นี่ครับ เสียงขึ้น ใช่ไหม มาแล้ว